พี่พักเขาเขียนจดหมายลาออก เขากำลังจะรับผิดชอบเรื่องกระเป๋าแทนพี่ลิน
แล้วยังไง
พี่ลินอยากให้พี่พักลาออกเลยนะคะ
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไง ให้ฉันไปห้ามพี่พัก และให้ฉันรับผิดแทนทั้งๆที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ
ได้ไหมคะ
ทำไมเธอถึงหน้าด้านแบบนี้ฮาริตา เธอก็รู้นี่ว่าฉันไม่ได้ขโมยของ แต่เธอมาให้ฉันยอมรับผิดทั้งๆที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เพื่อให้ผู้ชายได้อยู่ที่นี่ต่อ แล้วฉันได้อะไรล่ะลิตา ฉันได้อะไร
พี่ลิน ลิตาขอร้องแล้วค่ะ พี่ลินจะให้ลิตาทำอะไรก็ได้ จะให้ลงไปกราบขอร้องพี่ก็ได้ ลิตาขออย่างเดียวอ่ะพี่อยากให้พี่พักลาออกเลยได้ไหมอ่ะ ลิตาขอร้องนะพี่ลิน
เห็นพื้นข้างล่างนั่นไหม เหมือนเธอขอให้ฉันโดดลงไปอ่ะ เป็นเธอ เธอทำไหมล่ะ